ครับมื้อนี้มา ชม น้ำชมทุ่งนะครับ นี่ครับ ไร่สองสมอกับสวนพอเพียงของเราและ การวางระบบน้ำนะครับ ถือว่า ใช้ได้นะครับ ปีนี้ น้ำบ่ท่วมคือเพิ่นนะครับ ก็มีแหน่นิดๆหน่อยๆนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับบ่ถึงกับ เสียหายนะครับ พู้นพี่น้องทางเบิ่งทางพู้น หน้าตรงข้ามกันพู้น นะครับ ของเพิ่นน้ำเต็มไร่นานะครับ ทางพู้นแต่ว่าของเรา บ่มีน้ำขังแบบนั้นนะครับ นี่คือการวางระบบน้ำนะครับ น้ำเราก็สิ ไหลลงมาคลองนี่นะครับ นี่ เห็นบ่คลองเต็มนะครับ นี่เราวางท่อถ้าน้ำท่วมน้ำขัง อยู่ในไร่นาเราก็วางให้น้ำไหลลงมาคลองนะครับ นะครับน้ำเราสิบ่ท่วมบ่ขังนะครับ ผมนี่คือการวางระบบน้ำของ ปุณณดาฟาร์มนะครับไร่สองสมอกับสวนพอเพียงนะครับ นี่หน่อกล้วยนะครับ แยกออกมาปลูกนะครับกำลังขึ้นใหม่ กำลังขึ้นนะครับ แถวนี้ก็สิเป็นตะไคร้นะครับ แยกตะไคร้มาปลูกโอ้นจนสุดคลองพุ่นละนะครับ ผม กบเขียดกระโดดจอมแจมจอมแจมนะครับยามฝนตก ฮ้อง สิเซิงกัน นะครับ เริ่มแตกหน่อแล้ว ตะไคร้ก็กำลังเขียวแล้วนะครับ นี่คือการวางระบบนะครับ วางระบบน้ำของ ไร่สองสมอนะครับบ่ให้น้ำท่วมเข้านะครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับ ถึงว่าบ่ 100% ก็90นะครับ90ขึ้นอยู่ นะครับผม <coughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางนี้นะครับ พาไปเบิ่งอีกไร่หนึ่ง นะครับ นี่คือกันครับ นี่นะครับ เห็นบ่ น้ำของเรานี่สิบ่ท่วมนะครับ คือการวางระบบน้ำว่าถ้าฝนตกมาหลาย นะครับเราก็ให้มันไหลลงคลองนะครับ นี่คลองน้ำทางนี้ นะครับ น้ำในคลองนี่ก็สิไปลง โอ้ลงสระนะครับสระหน่วยใหญ่ๆที่ขุดไว้นะครับน้ำเต็มสระ น้ำในไร่นาของเราก็บ่ท่วมนะครับข้าวกำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับนาข้างๆอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ว่าการวางระบบของเรานี่มาตรฐานนะครับ นี่ นะครับของเรา ก็มีแหน่นิดหน่อยอยู่หม้องนี้นะครับบ่เป็นหยังครับข้าวเราเกิดแล้ว บ่ได้ท่วมแบบ เข้าขึ้นบ่ได้นะครับมาเบิ่งนะครับเบิ่งนาข้างๆกันนะครับ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ต่างกันนะครับ ของเพิ่น น้ำเต็มไร่นานะครับหว่านข้าวแล้วเด้นี่หว่านพร้อมกัน นะครับ เห็นบ่ ข้าวเพิ่นนี่สิเปอร์เซ็นต์เกิดนี่ก็สิ น้อยกว่าของเรานะครับเพราะหว่านแล้ว สมมุติว่าเราหว่านมื้อนี้นะครับมื้ออื่นฝนตกมานี่ครับ ท่วมครั้งที่4ตกครั้งที่4ใส่แล้วนะครับน้ำเพิ่นเต็มไร่นาเลย นะครับข้าวเพิ่นก็บ่ค่อยเกิดดอกหยอมแหยมหยอมแหลมนะครับหม้องน้ำท่วมนี่บ่เกิดเลยนะครับ นี่ข้ามกันแท้มา แค่ก้าวมา2ก้าว3ก้าวนี่ครับมาเบิ่ง ไร่สองสมอสวนพอเพียงเฮานะครับนี่เห็นบ่ต่างกันนะครับ ข้าวเฮานี่เกิดดีนะครับ ฝากไว้นะครับ ปีนี้นะครับ ไร่สองสมอเฮานะครับเฮ็ด ได้พันธุ์ข้าวคือพันธุ์ ข้าวหอมนาคานะครับมาเฮ็ดพันธุ์ปีนี้นะครับมันเป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวนุ่มหอมนะครับ ว่าสิเฮ็ด ไว้ถ้าให้พี่น้องนะครับผู้ใดสนใจก็สั่งจองไว้นะครับ ข้าวหอมนาคาเป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวนุ่มข้าวหอมนะครับข้าวหอมนาคาข้าวเหนียวพันธุ์ใหม่นะครับผู้ใดอยากได้พันธุ์ปีหน้า สนใจก็ บอกไว้ล่วงหน้าก็ได้นะครับ บ่แพงนะครับบ่ขายแพงคือเพิ่นดอก ขายราคากันเองกับพี่กับน้องเฮานะครับ ลักษณะการวางระบบน้ำของสวน ไร่เฮาของสวนเฮาก็ ถือว่าได้ผลนะครับ น้ำไหลลงคลองนะครับน้ำบ่มีขังนะครับนี่คือ การวางแผน นะครับในการ วางระบบน้ำนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ